สวัสดีแฟนๆ Absolute Used Car ทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับผมต๋องนะครับ วันนี้เรามีภารกิจทำสัญญาอีกแล้วนะครับหนึ่งเคสนะครับผมวันนี้เราอยู่ที่สันทรายนะครับ ลูกค้าดูเป็นรถ MG แซด เอ็กซ์ ไว้นะครับ ก็ลูกค้าวันนี้ติดทำงานนะครับ ไม่ได้สะดวกเข้ามาทำสัญญานะครับ เราก็บริการทำสัญญาถึงที่ทำงานลูกค้าเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาทำงานนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ ครับผมตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่ทำงานของลูกค้านะครับ เจริญตาออปติกนะครับ วัดสายตาด้วยระบบคอมพิวเตอร์ฟรีนะครับผมท่านไหนสนใจตัดแว่นนะครับ มาที่ร้านนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทำงานของลูกค้าแล้วนะครับผม ร้านแว่นตานะครับ เจริญตาออปติกนะครับผมก็มีแว่นตา หลากหลาย ชิ้นเลยนะครับ ให้ลูกค้าได้เลือกนะฮะได้มาวัดสายตานะครับ ก็มีเครื่องวัดนะฮะ อุปกรณ์พร้อมทุกอย่างเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กับไฟแนนซ์ฟ้าอีกแล้วครับจากธนชาติครับผม ครับผมกับลูกค้านะครับผม ก็กำลังเช็คเอกสารกันอยู่นะครับ เดี๋ยวรอ ลุ้นผลเครดิตบูโรของลูกค้านะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกได้ทุกอาชีพนะครับ เชิญมาออกกันเยอะๆนะครับ